สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ มาดูนกนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ ผมเก่งสุดๆครับนกตัวนี้นะครับ ไม่อยากจะคุยนะครับ <laughs> เก่งสุดยอดนะครับ นกตัวนี้นะครับ เก่งยังไงก็คือเก่งป่าครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นนกที่ถือว่าเก่งป่ามากๆนะครับ ผม อยู่ป่าเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ ผม ตัวไหนมาถิ่นเขานี่เขาไล่ตีอย่างเดียวครับ ใครเข้าใกล้ไม่ได้ครับ ไล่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 อย่างเดียวนะครับ ผมก็เห็นแบบนี้ก็มันก็เรียบร้อยสิครับ นะก็เลยแบบ เอาเจ้าสองนะครับ ไปจัดการนะครับ นกตัวนี้เป็นนกภูนะครับ สายป่าเขาสวนกวางนะครับพี่น้องครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ดูครับนกมันอยู่แล้วนะครับ นกต่อได้เมื่อวันที่ห้ามีนานะครับ ตอนนี้ก็เข้าปีแล้วครับห้ามีนาหกหกนะ ต่อได้ตอนนี้ เจ็ด มีนาหกเจ็ด นะครับ นก หนึ่งปีกับอีกสองวันนะครับนะสองวันยังไม่เต็มก็สายๆนะครับ ก็คงจะเต็มนะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับที่เก่งป่านะครับ ซึ่งเราหมายมั่นไว้ว่าโอ้โหนกขนาดนี้นะครับ ไปอยู่บ้านนี่โอ้โหแน่นอนนะครับ จัดขนาดนี้อยู่บ้านต้องจิตใจต้องร้อยนะครับ อยู่ป่านี่โอ้โหนะครับ พระเอกเลยนะครับ ได้ยินนะครับ ผมได้ยินได้เห็นนี่โอ้โหนะครับ ดูใส่กรงแบบสวยเลยนะครับ ผมนะนี่แหละคือประเด็นวันนี้นะครับ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังก็คือนกที่เก่งป่านี่นะครับ บางท่านนี่บอกว่านกเก่งป่าเนี่ยโอ้โหสุดยอดจิตใจมันร้อยครับ จริงๆแล้วบางตัวมันไม่ใช่ครับ อย่างเช่นนกตัวเนี้ยนะครับ อายุปีกับอีกสองวันเนี่ยนะครับ การขันนี่ผมนึกว่านกประมาณสามเดือนครับ แล้วก็ไม่ขึ้นไม่เกินอะไรเลยนะครับ ขันวันละก็ขันปกติดีอยู่ แต่มันน่านกมันปีดึงนะครับ นกมันน่าจะไปกว่านี้แล้วครับ นกน่าจะมีเรียกมีอะไรแบบ แบบเห็นนกบินมามันน่าจะเรียกแบบจัดๆนะครับ อ่าบ่งบอกถึงว่าจะเป็นนกต่อนะครับ แต่นกตัวนี้ก็คือขันโยนปกติทั่วไปนะครับ ถ้าขันแบบนี้นะก็นกประมาณ สองสาม เดือนก็ทำได้ครับนะซึ่งนกตัวนี้มันมันถือว่ามันช้ามากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาถ่ายขนผมก็เลยจะให้โอกาสเขาอีก อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะถ้าถ่ายขนแล้วนะครับ ก็ยังเสียงขันออดๆแอดๆอยู่เหมือนเดิมก็คงจะพิจารณา นะครับ พิจารณาปล่อย นะครับ นี่แหละครับ หนึ่งก็คือนกอยู่ป่าใจดีนะครับ ความหวังว่ามาอยู่บ้านคือถ้าได้คือ ใจดีแน่นอนนะครับ สรุปแล้วมันไม่ใช่ นะครับ อันนี้เจอประเด็นนี้ประจำเลย นะครับ มีตลอดเวลานะครับ นก แต่บางตัวครับทีนี้นะแบบมาแบบเงียบๆบินมาแล้วก็มาขันโยนปกติอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าจิตใจมันดีหรือดุดันอะไรเลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บไปเหยียบ นะพอมาอยู่บ้านนะครับ สองสามวันเสียงขึ้นเอาขึ้นเอาสุดท้ายเสียงเต็ม เทียบกับครูอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละครับมันบ่งมันมันบ่งบอกไม่ได้ว่านกที่จิตใจดีอยู่ป่านั้นนะครับ มาอยู่บ้านแล้วมันจะ มันจะดีนะครับ อันนี้บอกไม่ได้เลย นะครับ มันถึงอยู่กับ บ่อนกด้วย นี่แหละครับ เป็นตัวที่ชี้วัดว่าบ่อนกนั้นมีความสำคัญมาก นะครับ นกเก่งมากอยู่ป่า แต่พอมาอยู่บ้านมันไม่ผ่าน นะครับ มันเป็นเพราะอะไรท่านลองคิดดูใช่ไหมครับ แต่นกบางทีมันไม่ได้เก่งจิตใจมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย มันไม่ได้ คุมนกต่อเราอะไรมากมาย นะแต่พอมาอยู่บ้านเลี้ยงขึ้นเอาขึ้นเอาครับ นั่นแหละ นะถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันเก่งอยู่ป่าแล้วเนี่ย ถ้าบ่อไม่เก่งนะครับ ถ้ามันเก่งอยู่ป่าแล้วมาอยู่บ้านมันเก่งเนี่ย ถึงไม่เกี่ยวกับบ่อ นะครับ เนี่ยแสดงว่าบ่อเนี่ย ต้องไปตามอีกลองดูที่ว่ามันจะยังไง นะครับ วันนั้นผมได้สองตัวนะ ตัวหนึ่งปล่อยไปแล้วนะครับ เสียงเล็ก แต่ตัวนี้มันเสียงกลางไปใหญ่นะครับ เป็นนกหนึ่งกุก นะครับ ที่โอ้โห นะครับ คุมสุดๆครับวันนั้นกว่าจะเข้าเจ้าสองครับ ไปไล่ตีเขาก่อนเลยนะ ตัวไหนจะมาใกล้เจ้าสองนี่ไม่ได้ครับ มันไปไล่ตีเขาออกหมด นะครับ ไล่ตีได้เคลียร์พื้นที่หมดเลย นะครับ แล้วค่อยมาเข้าครับ มาเข้าก็มาโอ้โหมาอัดกันอยู่นานเลยแหละครับ ผม คูอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมโดดสักทีนะครับ ถ้าเป็นนกที่เป็นนกฝึกนี่โอ้โหเรียบร้อยครับวันนั้น นะครับ ออกนกแน่นอนหรือหลบไปเลยนะครับ เพราะมันจัดจ้านจริงๆครับนกตัวนี้ นะครับ อ่าพอมาเลี้ยงไว้ก็โอ้โหนี่แหละครับ ไม่ขึ้นไม่เกินครับนก นะดูลักษณะนะครับ อ่า ดูลายคอก็ขึ้นสูงนะครับ บางคนบอกว่าลายเม็ดคอมันขึ้นสูงนี่ มันดีทุกตัวนะครับ มัน มันไม่ทุกตัวนะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ลายคอขึ้นสูงมากนะครับอ่า แต่ว่า มันไม่ได้ครับ <laughs> นกปีหนึ่งนี่ถ้าเป็นนกที่มันขึ้นนี่มีแต่จะเอาออกฝึกแล้วนะครับ นก แต่นี่ขัน นะครับออดออดแอดแอดอยู่เนี่ยนะครับไม่เดินหน้าสักทีนก ยังอยู่ที่เดิม นะครับเนาะ นี่นะครับให้ดูลักษณะ นะครับ ผมก็เลยมาสังเกตอีกนะครับก็เป็นข้อวิเคราะห์ให้กับพี่น้องก็คือนก ตัวนี้นะครับขนมันจะหลวมครับเป็นนกขนหลวมขนไม่แน่น นะครับขนตามตัวขนอะไรมันจะไม่ค่อยแน่น นะครับมันจะเป็นนกขนหลวมสองก็คือนกนี่จะเป็นแข้งสีแดงๆตลอดครับนก นะครับมันบ่งบอกถึง นกที่ไม่ขึ้นครับนกมันไม่ค่อยขึ้น นะครับผมถึงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับนกที่เป็นแข้งแดงๆนะครับถ้าเป็นนกที่เป็นแข้ง สีเม็ดมะขามหรือเปลือกมังคุดเนี่ย อันเนี้ยนะครับดีครับนกดูดูดูลายเม็ดคอนะครับ ขึ้นสูงมากๆครับนก คือผ่านทุกอย่างนะครับลายเลยนะครับผ่านทุกอย่าง นะครับอ่าเพียงแต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่บ่อนกด้วยนี่แหละครับ บ่อนกไม่ผ่านแล้วก็จิตใจนก จะว่าจิตใจนกไม่ดีมันก็ไม่ใช่อะครับ เพราะมัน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 เราเห็นสภาพมันทำวันนั้นโอ้โห ในใจว่าถ้าได้คือต้องได้อยู่กรงสวยงามนะครับนกอะ เราตั้งประเด็นไว้อย่างนั้นเลย นะครับอ่าหรืออาจจะเป็นนกแก่ป่านะครับอีก ประเภทหนึ่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ว่านกมันไม่ค่อยขึ้น นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับนี่แหละนะครับฉะนั้นแล้วนกนะครับมันถึงเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยเราไม่สามารถที่จะ แยกแยะข้อใดข้อหนึ่งออกไปได้นะครับเราต้องจับเชื่อมโยงกัน นะครับเพื่อที่จะใช้วิเคราะห์ นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้วิเคราะห์แล้วมันก็ มันก็เล่นๆไปนะครับปกติเราก็ไปต่อนะครับถ้าเกิด จับมาได้สี่ห้าตัวแล้วมันไม่ผ่านก็ไม่ไปต่อแล้วครับตรงนั้น นะครับเซียนเซียนรุ่นเก่าเขาจะไม่ไปเลยนะถ้านกบ่อไหนมันไม่ผ่าน นะครับถึงไปถ้าได้มาก็ เป็นอาหารนะครับเป็นอาหารเย็นไปอาหารเช้าอาหารเที่ยงไปนะครับตรงนี้เนาะ อันนั้นแล้วก็ ให้พี่น้องลองลองคิดนะครับลองคิดวิเคราะห์ลองดูว่านกที่จิตใจอยู่ป่านี่เกินร้อย นะครับสู้แบบไม่ถอย นะครับแต่พอมาอยู่บ้านแล้วมันไม่ผ่านนะครับเยอะแยะ นะครับแล้วก็นกที่ ไม่ค่อยเก่งอยู่ป่าหรอกนะครับ แต่มาอยู่บ้านเนี่ยโอ้โหนะครับ ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะอันนี้ก็ลองให้พี่น้องนั้นพิจารณาดูผมว่าเจอกันหลายค่ายครับ เจอกันหลายค่ายแน่นอนที่เป็นลักษณะ นะครับแบบนี้ เนาะ อ่าก็ให้พี่น้องนั้นก็คือจะให้โอกาสให้โอกาสอีก ขนนี้แหละครับผมถ่ายขนปุ๊บถ้ายัง อ่าเป็นแบบว่า ขันออดแดดอีกเหมือนเดิมก็พิจารณานะครับคืน สู่ธรรมชาตินะครับ นกอยู่หมดแล้วนะครับ นกนิ่งอะไรหมดแล้ว นะครับ ผมทำปกติก็คือเตรียมฝึกแล้วครับนี่นกหนึ่งปี แล้วนะครับผมเนาะเอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ผม ทุกอย่างนะครับ มีให้วิเคราะห์แน่นอนนะครับ ป่าไหนดี ป่าไหนไม่ดี ตัวไหนดี ตัวไหนไม่ดี นะครับ ก็อยู่ที่ตัวนกนี่แหละครับ ให้เราได้ศึกษาวิเคราะห์ร่วมกัน ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำให้ผู้ ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ นะครับ มาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ